สวัสดีครับ วันนี้ป้ายยาอีกแล้วนะครับ คู่นี้ที่หลายคนถามมา Adizero Adios แปด นะครับ มามาแล้วนะฮะ จริงๆมาพร้อมกับคู่ไอ้อะไรนะ พร้อมกับคู่ไหนนะ ดูซิเราก็ลืม อ๋อ จริงๆมาพร้อมกับคู่นี้นะมาพร้อมกับคู่นี้นะฮะ ตัวนี้คู่ซ้อม Daily Trainer เล่าไปแล้วเนาะ ก็มีคนถามมาคู่นี้นะฮะ วันนี้ก็ได้โอกาสขอเล่าคู่นี้แล้วกัน คู่นี้ใครสนใจก็มีลิงก์ให้ดูนะฮะ เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าจะเป็นคู่แห่งปีของ Adidas เลยก็ได้ก็ว่าได้นะ ที่จะเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ขายดีมากๆ แน่ๆนะฮะ นะฮะ คู่นี้นะฮะ แต่วันนี้เราจะคู่นี้ คู่นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคู่ที่เหมาะกับคนทั่วไปมากนักนะฮะ เป็นเฉพาะทางจริงๆสำหรับคนที่แบบเอาไปซ้อมทำความเร็ว แล้วก็ลงแข่งทำเวลาสำหรับระยะสั้นเนาะ นี่คือโฉมใหม่ Major Change ของ Adizero Adios แปด นะฮะ นะครับ เราดูกันชัดๆถึงสเปคเนาะ เดี๋ยวให้ดูรูปร่างหน้าตาว่าเปลี่ยนไปแค่ไหนนะ อันนี้คือ Adios เจ็ด นะอันนี้ Adios เจ็ด นะฮะ เราจะเห็นความแตกต่างพอสมควร อันนี้คือ Adios แปด นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้ว Adios เจ็ด ก็ยังสวยอยู่เนาะ แล้วก็ทำมาได้ดี แต่ว่า แปด เนี่ยถือว่าเปลี่ยนไปพอสมควร เปลี่ยนอะไรบ้าง อัปเดตอะไรบ้าง เรามาดูสเปคกันก่อน คู่นี้นะมาพร้อมกับ drop แปด นะฮะ drop แปด ยี่สิบแปด ยี่สิบ drop แปด นะครับ น้ำหนักตามสเปคบอก สองร้อยห้ากรัม แต่ผมชั่งได้ สองร้อยเก้า กรัม รุ่นเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะฮะ รุ่นใหม่อัปเดตมาอยู่ที่ สองร้อยเก้า กรัมละนะครับ ก็ค่อนข้างลดน้ำหนักมาได้เยอะเลยนะฮะ ตัว Adios Pro ก็หนักกว่านี้สองประมาณ สองหนึ่งสาม เนาะ อันนี้ สองศูนย์เก้า เนาะ เป็นรองเท้าสำหรับซ้อมเนาะ ระยะสั้นลงคอร์ต speed work แล้วก็แข่งระยะสั้น ผมว่าได้ ห้าถึง สิบ เค สำหรับคนเริ่มต้นเนาะ แต่อาจจะมี half สำหรับคนที่แบบวิ่งมาสักพักหนึ่งละ หรือบางทีก็อาจจะไปถึงมาราธอนได้สำหรับคนที่แบบสายแข่งจริงๆ แล้วต้องการแบบแนวแนวดิบดิบ racing flat จริงๆนะ มันทำให้เรารู้สึกได้ถึงสัมผัสของแต่ละก้าวที่ถีบตัวส่งไปนะครับ รุ่นนี้อัปเดตอะไรมาบ้างเนาะอ่าก่อนอื่นเลยเลือกไซส์ยังไง ตรงไซส์นะ ผมใส่เก้าเนาะ ก็ค่อนข้างตรงไซส์แล้วก็เป็นแนว Old School Racing Flat เนาะ แล้วก็แน่นอนว่า Transition Fast มากนะฮะ การกดแล้วก็เปลี่ยนผ่านของเนี่ยแต่ละก้าวเอาไปวิ่ง interval มันมากนะ ไปลองวิ่งมานะฮะ เอ่อไปวิ่งมาเทียบกับคู่นี้เนาะ เทียบกับคู่นี้ไปวิ่งมาโหแบบสูสีมาก ให้ feel แตกต่างกันแต่ว่า แต่ว่ามันไม่แพ้กัน ตัวนี้มันออกแนวแบบสดิดนิดนึง แต่ว่า ปรับโฟมใหม่ที่ เพิ่ม Lightstrike Pro เข้ามาตรงด้านหน้าเท้าเพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้ เราได้รับรู้ถึงแรงส่งและความนุ่มมากขึ้น รวมถึง สิ่งที่เปลี่ยนทำให้คู่นี้เปลี่ยนและแตกต่างก็คือผมว่ามันก็เหมือนสิ่งที่อยู่ใน Boston สิบสอง แหละเนาะก็คือ Lightstrike สองจุดศูนย์ นะฮะ นี่แหละคือตัวเปลี่ยนเพราะว่าค่อนข้างนุ่มเนาะ ค่อนข้างนุ่มนะ อ่าเรามาเริ่มกันที่ ส่วนต่างๆก่อน ขอเริ่มที่ upper ก่อนเนาะ upper upper เนี่ยผมชอบมากเลยตั้งแต่รุ่นนี้ละ Boston สิบสอง ที่เขาเปลี่ยนมาเป็นแบบว่าแนวมินิมอลเนาะแนวเรียบตะข่ายชิ้นเดียวไม่ต้องมี layout อะไรเยอะแยะนะเนี่ยอันนี้ของเดิมคือ Adios นะ ก็เปลี่ยนยกเครื่องมาในรุ่นเดียวกันเนี่ยของเดิมก็เป็นแบบนี้ นะฮะ แล้วก็ ก็ลดทอนเหลือเป็นแบบว่า เนี่ยเป็นหน้าผ้าอย่างเดียวตาข่าย นะบางๆ แต่ค่อนข้างทนนะ แต่แต่ต้องสวมถุงเท้าอ่ะเพราะว่ามันค่อนข้าง มันน่าจะ มันน่าจะ มันน่าจะเปลือยไม่ได้อ่ะมันน่าจะมีมันสัมผิวสัมผัสมันค่อนข้างหยาบนะ แล้วก็ระบายค่อนข้างดีนะ upper แบบนี้ละ นะครับเป็น upper ตะข่ายน้ำหนักเบาเนาะแล้วก็ มีแถบคาดส้นตรงนี้ตัวนี้เป็นตัวเหมือนล็อกเบาๆเล็กๆเนาะ ก็ไม่ได้ถือว่าล็อกอะไรมาก นะครับ ล็อกส้นก็เป็นสไตล์แบบนะ แต่ถามว่า ล็อกดาวน์ดีไหม feeling ดีไหมดีฮะถ้าเกิดเลือกตรงไซส์เนาะเลือกให้มันฟิตพอดีหน่อยไม่ต้องเผื่อเยอะนะฮะ อันนี้ตรงไซส์ไม่ต้องเผื่ออะไรนะครับ อ่ะสายคาดแบบนี้นะ หน้าเท้า upper เนี่ยหน้าเท้าปรับมากว้างละ ของเดิมจะเรียวกว่า นะฮะ ก็น่าจะส่งผลกับคนที่ หน้าเท้ากว้างแบบนี้น่าจะชอบเนาะ รุ่นเจ็ดมันจะเรียวๆเนี่ยสังเกตได้นะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้น upper ก็ ทำออกมา น้อยชิ้นนะไม่มีอะไรประดงประดับอะไรให้มัน เป็นโอสคูลแบบเดิมละเนาะแล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ย layout อย่างเงี้ย ด้านข้างพลาสติกที่มันมันมาเชื่อมแบบเนี้ยอันนี้รุ่นเจ็ดนะ ก็จะไม่มีละ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แทนนะ ก็ไม่มีอะไรเลยนะมินิมอลนะฮะ upper ก็เปลี่ยนถามว่าใส่แล้ว fitting ดีไหมเข้าเท้าติดเท้าดีไหมก็ดีนะดีมากเลย จริงๆก็ไม่ได้ต่างกับรุ่นเจ็ดเท่าไหร่เพียงแต่ว่าดูบางกว่าแล้วก็นะแล้วทำให้น้ำหนักเบากว่าก็ตรงนี้แหละตรงนี้ด้วยนะฮะแต่อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำหนักเบาผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ midsole midsole สังเกตดูว่าเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเนาะ ตั้งแต่ สิ่งที่เพิ่มมากับสิ่งที่เปลี่ยนไปนะสิ่งที่เพิ่มมาก็คือ เนี่ยฮะ เนี่ยเห็น midsole ด้านหน้าไหม เนี่ยตรงเนี้ยฮะ Lightstrike Pro นะครับ ให้มาค่อนข้างเยอะกว่าตัวนี้ เนาะ ของเดิมจะ เนี่ยฮะให้มาแค่นี้ Lightstrike Pro รุ่นเจ็ดนะครับกับ Lightstrike Pro รุ่นแปดนะฮะจะเห็นความแตกต่างนะ รุ่นแปดให้มาค่อนข้างเยอะทีนี้กด กดแล้วรู้สึก กดแล้ว springy มีความเด้งส่งนะฮะแล้วก็นุ่มที่ปลายเท้าแม้ว่าจะเป็น feel Racing Flat แต่ก็ยังมีโฟมตรงด้านปลายเท้าตรง ball of foot ที่รู้สึกได้ว่าตรงนี้สัมผัสนุ่มและเด้งส่ง นะ เป็น Racing Flat ในฝันเลยนะฮะ ไม่กระด้างแน่นอนนะไม่กระด้างส่วนด้านหลังนะฮะ เป็น Lightstrike สองจุดศูนย์ รุ่นใหม่ ในแบบเดียวกับที่อยู่ใน Boston สิบสอง นี่แหละคือตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเกมเลย Lightstrike Lightstrike สองจุดศูนย์ เนี่ยแหละคือคุณสมบัติคือเบา และนุ่มกว่า Lightstrike แบบเดิม Lightstrike แบบเดิมเนี่ยของเดิมเนี่ยให้มาหนานะ หนาไม่พอยังแข็งปักเลยนะฮะกด แข็งปักไม่ยุบตัวไม่ไม่ไม่ยุบตัวแต่ตัวเนี้ยนะวิ่งไม่กี่ทีนะฮะ เนี่ยเราจะรู้ได้ถึงความนุ่มยุบตัว เดี๋ยวนะจะกดยังไงให้รู้ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเหยียบเดี๋ยวลองเหยียบให้ดูแล้วกันนะเนี่ย Lightstrike ตัวเนี้ยทำให้ มันรับน้ำหนักตรงกลางไปถึงท้าย ของเท้าได้ดีมากนะฮะทำให้ feeling โดยรวมของการวางเท้า มันนุ่มขึ้นกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดนะใส่สองคู่นี้เปรียบเทียบกันแล้วรู้สึกได้เลยว่า โอ้ Lightstrike สองจุดศูนย์ นี่คือตัวเปลี่ยนเกมจริงๆ นั่นคือสองเรื่องแล้วเนาะ Upper แล้วก็ Midsole เนาะที่เป็นจุดเปลี่ยนเนาะที่เปลี่ยนมา ผมว่าอีกส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนก็คือ torsion ของเดิมเนี่ย torsion ตรงกลางเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวให้ดูของเดิมอันนี้ตัวเจ็ดเนาะ torsion ตรงกลางจะเป็นสองก้านนะฮะ สองก้านแบบนี้ แล้วก็มีหนึ่งก้านด้านหลัง นะตัวแกนส่วนอันใหม่นะฮะ อันใหม่จะเป็นสามก้านเหมือนกรงเล็บนะเห็นไหมเห็นมันลากต่อไปถึง เนี่ยปลายเท้าไหมฮะอ่า กับสองก้านด้านหลังเนี่ย ถ้าดูในภาพภายในที่เขาเอามาให้ดูก็จะเห็นว่า เนี่ยฮะมันจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บมา กับสามก้าน นะครับสามก้านปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บนะฮะ ผมว่าตรงนี้มีส่วนทำให้ อ่า feeling ของ transition ดีแล้วก็ทำให้การวางเท้ามันมั่นคงนะ ลงปุ๊บเนี่ยมันมี ตัวก้านรับนะสามก้านเนาะ แล้วก็ เด้งส่งนี้เด้งส่งเนี่ย ตรงนี้มีส่วนช่วยนะ เขาเรียกว่า Energy Torsion Rod สองจุดศูนย์ เนาะแกนกลางแบบใหม่ที่เหมือนกรงเล็บนะฮะ เป็นจุดที่ทำให้เท้ามั่นคงแล้วก็ ช่วยส่งแรงคืนคล้ายๆ Energy Rod ในการส่งเท้า นะครับในในจังหวะยกนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็นี่นะฮะ outsole เนาะ outsole ของ Adios เจ็ด เนี่ย traction นะร่องเนี่ยค่อนข้างลึกแล้วก็ ให้ความหนามาค่อนข้างเยอะเนาะยาง Continental เนาะ เนี่ยฮะส่วนอันใหม่นี่ครับ เป็นแนวแบบบางมินิมอลมา เป็นยาง Continental เหมือนกันนะแล้วก็ตัวนี้เป็นยาง บางเนาะไม่ได้มี traction เยอะ เราจะเห็นได้ว่าตัวนี้หนาเชียตัวนี้หนาเชีย เนี่ยหนาด้านข้างเนี่ยหนาเชีย นะครับตัวนี้ก็ลดทอนให้มันเบาลงเหมือนเพิ่มแต่ไม่ไม่มั่นใจเรื่องความทนเนาะนั่นคือส่วนที่เปลี่ยน upper เปลี่ยนรูปแบบของ หน้าผ้าใหม่ midsole เปลี่ยนค่อนข้างเยอะตรง Lightstrike สองจุดศูนย์ กับเพิ่มปริมาณเนื้อโฟมของ Lightstrike Pro ตรงด้าน ปลายเท้าตรง ball of foot เนี่ยเพิ่มเข้ามาตรงนี้มีส่วนแล้วก็ torsion นะ torsion เปลี่ยนเป็นสาม สามนิ้วนะแล้วก็สองด้านท้าย แล้วก็ outsole ตัดให้มัน slim ลงให้มันบางลง นะฮะ ก็ นั่นคือ นั่นคือสเปคเนาะส่วน feeling เนี่ยผมเอาไปวิ่งแล้ว ผมวิ่งเสร็จเนี่ยผมคิดเลยว่าเออเนี่ยรองเท้าคู่นี้ เอาไปลง สิบเค ดีกว่านะ สิบเค คือผมลังเลอยู่ว่าจะเอาไปลง สิบเค กับคู่นี้อันไหนดีกว่ากันเดี๋ยวขอลองลองไปสักพักหนึ่ง คือพอพอได้วิ่งรู้สึกเออมันไม่เหนื่อยมาก มันติดเท้าแล้วมันกดแล้วก็ feeling ไปคือถ้าใครชอบรองเท้าแฟลต น่าจะวิ่งน่าจะชอบแบบวิ่ง ห้าเค สิบเค หรือวิ่ง interval ด้วยรองเท้าที่มันบางๆแล้วก็ เนี่ยสไตล์มินิมอล นะฮะ เหมือนที่ครั้งหนึ่ง สมัยก่อนนะ ผมเคยใช้คู่นี้มาเนาะ นะฮะ ทาคุมิเซนห้านะคู่นี้ก็บางมากแล้วก็เบามากแต่ด้วยโฟม โฟมเนาะแล้วก็ด้วยความแบบ Racing Flat มันดิบอะดิบมากอะ คู่นี้ มันค่อนข้างโหดหรือแม้แม้กระทั่ง อย่าง ASICS เนี่ยใครเป็นแฟน Tarter เนี่ยใครเป็นแฟน Tarter เนี่ยน่าจะรู้ดีชอบแบบนี้ คือผมชอบแบบนี้มากเนี่ย เนี่ยเพียงแต่ว่า เออหรืออันนี้ คู่นี้อีก คู่นี้ผมก็ชอบมันบางแล้วมันก็มีความ racing วิ่ง ห้า เค สิบ เค หรือวิ่ง interval มันมาก รู้ไหมคู่นี้ไม่ยอม ไม่ยอมทิ้งเพราะว่า ผมเพิ่งไปญี่ปุ่นมาแล้วก็หาแบบนี้ไม่มีละ ตามร้านใหญ่ๆนะ ตาม flagship store ที่ ฮาราจูกุอะ ไม่มีเนี่ยไม่มีก็เลยต้องเก็บไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลองวิ่งอีกหน่อย ย้อนรำลึกความหลังซึ่ง พอมีคู่นี้มาเราก็รู้สึกได้เลยว่าเออ Adidas ได้โปรด ได้โปรด ทำรองเท้าแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆคือ จะบางยังไงก็ไม่เป็นไรแต่ขอแบบ Lightstrike Pro ด้านหน้า แล้วก็มี torsion ดีๆ ดีดตัวส่งแล้วก็น้ำหนักเบาๆน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะสองร้อยเก้ากรัม สองร้อยเก้ากรัมวิ่งโคตรสนุก ผมวิ่งเป็น test วิ่ง วิ่ง interval อ่ะ แปดร้อย แปดเที่ยวอ่ะอันเนี้ยคู่เนี้ยแปดร้อยแปดเที่ยวเนาะ pace ก็ความหนักก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ วิ่งแปดร้อย โอ้ คือแบบ ไม่ต้องกลัวเรื่อง ไม่ต้องกลัวเรื่องเด้งส่งเพราะว่า เราวิ่งสั้นอยู่ละ สิ่งที่ช่วยก็คือ เอ่อรอบขาเนาะ แล้วก็ กลไกการวิ่งที่เอนตัวแล้วก็ ถีบส่ง มันก็จะได้ช่วงก้าวโดยอัตโนมัติโดยรอบขามันช่วยแล้วก็ สำหรับวิ่ง สิบ เค ห้า เค ผมยังแนะนำว่าดีกว่า วิ่งสนุกกว่าเอางี้แล้วกันวิ่งสนุกกว่า Adios Pro สาม ผมบอกว่า Adios Pro สาม มันอาจจะเผลอๆมันอาจจะแข็งไปกระด้างไปกว่าคู่นี้ด้วยนะเชื่อไหม คู่นี้แม้ว่ามันจะดูบางนะแต่มันก็ ไม่รู้ดิมันก็มีความนุ่มด้านหน้าอยู่ คือไม่การันตีว่าบางกระด้างนะแต่ว่าผมรู้สึกว่า วิ่งสบายกว่า Adios Pro สาม ในระยะสั้นหรือในระยะ Interval สมมุติถ้าเราไปลง Interval เนี่ย Interval หรือ ห้า เค สิบ เค เนี่ยผมว่าผมว่าจะเลือกคู่นี้ไปไปไปทำความเร็วหรือไปทำ พี บี เงี้ยสมมุติว่าทำ sub ห้าสิบเงี้ย คู่เนี้ยเออคู่เนี้ย หรือแม้กระทั่ง พวกคนวิ่งนักวิ่งเก่งๆเร็วๆเงี้ยวิ่งเพจสามกันเงี้ยผมว่าคู่นี้สบายมากเลยมันติดเท้ามันเหมือนไม่ได้ใส่อะไรอ่ะ มันมันดีมากแล้วมันก็ มัน soft มันนุ่มแล้วนะมัน soft มันนุ่มแล้ว คู่นี้เหมาะกับใคร ผมว่าก็อาจจะต้องวิ่งมาสักระยะหนึ่งนะวิ่งสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็เป็นประเภทพวกซ้อมลงคอร์ดบ้างหรือแบบประเภท ห้า เค เน้นทำความเร็วทำ พี บี ห้า เค ทำ พี บี สิบ เค ผมว่าคู่นี้ยังไงก็เหมาะ เหมาะกว่า Pro สามนะผมคิดว่านะ ผมคิดว่านะ จริงๆ Pro สามมันก็ดีแหละแต่มันก็ แต่มันก็ไม่มันเท่าคู่นี้อะไม่ไม่รู้จะพูดยังไง คู่นี้มันกว่านะคู่นี้มันกว่า อ่า แล้วต่างยังไงกับทาคุมิเซนทาคุมิเซนเนี่ยเดี๋ยวนะ ทาคุมิเซนก็ดีนะ ทาคุมิเซนเนี่ยมัน มันโฟม Lightstrike Pro ทั้งแถบเลย นะ ทาคุมิเซนเก้านะส่วนอันเนี้ยมันรองเท้าซ้อมทาคุมิเซนด้านหน้า นะไอตัวนี้มันจะ stiff กว่า นะเดี๋ยวลองมาชั่งน้ำหนักกันดูว่ามันยังไง ผมยังลังเลอยู่ว่าอันไหนแต่ว่าผมรู้สึกตัวนี้มันมันกว่านะ ทาคุมิเซนเก้าร้อยแปดสิบห้า อาร์ ดี อาร์ ดี ออส มันสองร้อย สองร้อยเก้า ทำไมสองร้อยนั่นละวะ นั่นแหละ ก็คือ ทาคุมิเซนเบากว่าด้วย ด้วยโฟม Lightstrike Pro ที่เบากว่าแล้วทั้งผืนแต่ตัวนี้มันมี Lightstrike มันแปลว่าตัวนี้มันเป็นตัวซ้อม ตัวนี้เป็นตัวซ้อมซึ่งไปแข่งได้นะ แต่ตัวนี้คือตัวแข่งที่แบบเน้นทำความเร็วก็ลองไปดูแล้วกันงงมากเลยตกลงป้ายยาคู่ไหนวะตก Adios แปด ก็ดี อ๋อแต่คู่นี้มันถูกไงเออ คู่นี้มันถูกเนาะคู่นี้มัน ห้าพันสองร้อย นะ แล้วมันก็ แนว Racing Flat Minimal Style เนาะที่มี Lightstrike Pro ส่วนตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร ย่อส่วนมาจากอีตัวนี้ อ่ะ ไปไปมามา เอาอย่างนี้แล้วกันตัวนี้สี่สิบสองโล ตัวนี้ half ตัวนี้ สิบ เค หรือซ้อม ตัวนี้ซ้อม Tempo Long Run อะไรประมาณนี้ Tempo Long Run ส่วน อะไรนะอีกตัวหนึ่งที่ตัวใหญ่ๆหน่อย คู่ไหนนะ Boost Ultra Boost Light Ultra Boost Light ก็วิ่ง Easy อะไรไปนะก็เป็นประมาณนี้นะตกลง ปลายากี่คู่เนี่ยเอาว่าสรุปคู่นี้นะฮะ ห้าพันสองร้อย นะฮะ สรุปอีกที ห้าพันสองร้อย ยี่สิบแปด ยี่สิบ drop แปด นะครับ หนัก สองร้อยเก้า กรัมชั่งเมื่อเช้านะฮะ ใส่ตรงไซส์นะครับ เป็น Old School Racing Flat นะครับ Upper เปลี่ยนใหม่นะฮะ เป็นแบบ Lightweight นะ เป็นผ้า mesh นะ มินิมอลแล้วไม่ได้ใส่เครื่องเคา layout อะไรมันรุงรังเยอะแยะเนาะนะล็อกดาวน์ทำได้ดีนะ ก็เลือกให้ตรงไซส์แล้วกันนะฮะ ล็อกดาวน์ไม่มีปัญหา midsole เปลี่ยน สอง อย่างก็คือเพิ่มตรงนี้ Price Size Pro เพิ่มขึ้นนะทำให้ลงเท้าแล้วมัน springy เด้งส่งได้ ไม่ช้ำนุ่มขึ้นนะ รวมถึงตัวนี้ Lightstrike สองจุดศูนย์ นะฮะ นุ่มขึ้นเบาขึ้นนะฮะ แล้วก็ outsole Slim นะลด traction แล้วก็ตัวนี้ฮะก้าน torsion สามแกนกับ สอง แกนด้านหลังนะครับ ช่วยส่งผ่านเสริมแรงเด้งส่ง แล้วก็เพิ่มความมั่นคงนะประมาณนี้ ห้าพันสองร้อย อ๋อสำหรับนักวิ่งที่วิ่งมาสักระยะหนึ่ง แล้วก็ต้องการทำความเร็ว ห้า เค สิบ เค ตัวนี้ซ้อมได้ดี ก็ทนมี Lightstrike สองจุดศูนย์ เนาะแล้วก็ไว้แข่ง ห้า เค สิบ เค ได้นะครับ หรือจะเลือกทาคุมิเซนก็ได้ แต่คู่นี้เด่นตรงราคาถูกเบาทั้งเงินในกระเป๋า แล้วก็เบาทั้งเท้าเรานะครับ โอเค ขอป้ายยาเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวจะเอาคู่อื่นคู่ไหนมาอัปเดตอีกที เดี๋ยวมาดูกันฮะ โอเค ช่วงนี้ เออ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้วิ่ง เพราะว่าเพิ่งหายป่วยนะ ใครก็รักษาสุขภาพด้วยนะ โอเค Adios แต่สีนี้สวยมาก Adidas เขาทำคู่สีสวย วันวันก่อนไปเจอทาคุมิเซน ไม่ใช่วันก่อนนะ เมื่อกี้ไปห้างเจอทาคุมิเซน สีอะไรสีดำลายๆ โคตรสวยอะโอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เอาฝากกด subscribe ด้วยฮะ ขอบคุณครับ